เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Payday ทู ครับ วันนี้ภารกิจที่เราจะทำกันไม่ได้เป็นการปล้นอะไร แต่เป็นภารกิจทำลายข้าวของครับ ในด่านที่มีชื่อว่า Mallcrusher ระดับความยาก Overkill นั่นหมายความว่าในระดับความยากนี้จะได้เงินตอบแทนสูง และจะมีศัตรูแปลกๆให้เราได้เห็นกัน อาจจะเจอบูลโดเซอร์หรือว่า Cloaker อะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองดู ด่านนี้ง่ายมากครับ ให้เข้าไปในห้างสรรพสินค้าและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ <laughs> หวังว่าจะจบกันได้ด้วยดี
Vlad is serious.
ผมเตรียมอุปกรณ์พวก
To the mall.
ถุงเลือด ถุงกระเป๋า เอ่อกระสุน แล้วก็แก๊สเอาไว้ด้วยนะ เผื่อเผาห้างนะฮะ
Dirty job.
โอ้
Getting dirty, right?
โอเค คิดว่าน่าจะพร้อมมาแล้ว ทุกคนพร้อมนะครับ น้องน้องโอ๊ตพร้อมไหมครับ ครับ ชาวแก๊งของผมวันนี้มีสองคนคือคุณโอ๊ตนะครับ กับคุณปูไทยนะครับ เราว่ากันมา
Stores and glass interiors as you can.
ไม่ต้องมาหลบซ่อนกันให้มากความครับด่านนี้
You understand?
ทุบอย่างเดียว เนี่ยครับ เดินผ่าน เอา เดิน เดินผ่านยามมันเข้ามาตรงๆ ยามรู้แล้วฮะ ใส่หน้ากากลุยได้เลยครับ เพราะว่างานนี้เรามาเพื่อทำลายอยู่แล้วครับ เอ่อ ถังแก๊ส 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 หาถังแก๊ส ถังแก๊สอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นจุดเก็บกระสุนกับยาเติมเลือดนะฮะ ผมต้องหาถังแก๊ส อันนี้จุดวาง อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้นี่เอง เอาถังแก๊สไปเผาห้าง ไป โห จริงๆอาวุธผมพกมานี่ไม่เหมาะเท่าไหร่นะ เพราะว่าอาวุธผมนี่เน้นความแม่นยำ นี่ร้านอะไรน่าเผาหรือเปล่า โอ้ ร้านเครื่องนวดไม่น่าเผาเลย เอ้า ชิต ตำรวจ ตายซะ โอ้ มีคุณปูไทยครับ ใช้เลื่อยไฟฟ้า เลื่อยไฟฟ้า แล้วก็เก็บเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ครับ โอ้โห เป็นประโยชน์กับทีมมากๆ เนี่ยครับ ข้าวของทุกอย่างที่ทำลายได้ก็เป็นเงินหมดนะฮะ กระจกอะไรต่างๆนี่เผาได้หมดเลย ผมวิ่งไปเอาแก๊สอีกถังหนึ่งก่อน ปึ๊บ อ่าเมื่อกี้แก๊สถังที่หนึ่ง แก๊สถังที่สอง ไปหาร้านหมอหมอเผากันว่าจะเผาอะไรกันดี อุ้ยตำรวจมาแล้ว เฮ้ยเยอะ เจนี่ cover เป็นบอทยืนนิ่งฮะบอทเกมนี้นี่ ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความโง่เง่าเต่าตุ่นมาก เดี๋ยวดูซิว่ามีร้านอะไรน่าเผาบ้างไปไปดูข้างบนชั้นสาม อันนี้เครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายเผาไปแล้วอุ้ยอุ้ยด่านฟ้ามี sniper อยู่ตรงนั้นตายฮะ โอ้ยโอ้ยหน้าแดง โดนยิงหนัก นี่แต่ละคนแยกย้ายกันไปทำลายข้าวของนะฮะกระจกพวกนี้นี่ นับหมดเลยนะฮะยิงทิ้งได้หมด เอามีคนล่วงกันแล้วครับ ผมกระโดดลงไปช่วย เออ ชุบได้ไหมคุณโอ๊ต โอเคลุกมาแล้วหาร้านเผาต่อ ร้านนี้ร้านอะไร ร้านเสื้อผ้าไม่น่าเผาเลย นี่ก็เสื้อผ้า อุ้ย นี่ร้านเพชรครับน่าเผา น่าทุบ ไหนๆมาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวครับหาอะไรติดไม้ติดมือไปด้วย กระเป๋าเงิน ปนมาสองใบ โอ้ยจริงๆอันนี้ผมสะเดอกกรได้นะเนี่ยลองล็อกพิกดู เราอุตส่าห์ไปอัพวิชามา อ๋อรู้สึกเราจะทำยอด เผาได้ครบแล้วนะฮะเหลือแค่หนีอย่างเดียว อ่าใครที่บาดเจ็บนะครับบันไดเลื่อนชั้นหนึ่งใต้บันไดเลื่อนนะครับมี ยาเติมเลือดกับกระสุนอยู่นะครับไปเก็บได้นะครับ แต่มันอาจจะไกลนิดนึงนะถ้าจะไปก็ไปด้วยกันดีกว่า ในเซฟนี้จะมีอะไรขอเป็นของมีค่า มูลค่าเยอะๆ เปิดแล้วเสร็จแล้ว ขายสะเดาะเรียบร้อยมาได้อะไร โอ้โหได้เงิน ค่อยคุ้มหน่อยนะครับ เฮ้ยผมยังถือถังแก๊สอยู่เลยนี่หว่า ยังไม่เจอศัตรูแปลกๆนะครับงานนี้ แต่ไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวน่าจะมีมา โอ้นั่น มีรถครับ รถคันนี้นี่มูลค่าสูงแน่นอนทำลายทิ้งได้เพื่อระเบิดใส่เลย เย่ ใครมีปืนอะไรหนักๆยิงรถพังไปเลยได้ไหม ซีฟง ซีโฟ อะไรอย่างงี้ก็ได้ นะช่วยกันยิงใหญ่นะครับ กระสุนผมน้อยเก็บไว้ค่ะโอ้โห sniper เฮ้ยเราไปกันได้แล้วครับเราหนีได้แล้วมีมีกระเป๋าเงินอยู่ตรงนี้สองสามถุงครับมาช่วยผมขนกันไปคนละไม้คนละมือแล้วก็ วิ่งไปที่จุดเฮลิคอปเตอร์ได้เลย นี่ครับเราทำลายกันได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาครับหนีครับมีเฮลิคอปเตอร์มารับ ผ่านอย่างรวดเร็ว จริงๆแล้วภารกิจนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างง่ายตัวหนึ่งนะครับของเกม Payday ทู เพราะว่า ต้นเป็นเป็นภารกิจต้นๆเท่านั้นเองนะนี่ก็ยังไม่ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่เพราะเราว่าเราใช้เวลาไม่นานก็ได้เงินกันมา พอสมควรครับ ล้านกว่าเหมือนกันนะเนี่ย offshore ได้ล้านหก เงินสดได้สี่แสนหืมไม่เลวฮะ ได้ง่ายงานง่ายฮะงานสบายรายได้ดี ไม่ต้องทำภารกิจยุ่งยากครับทุบอย่างเดียว ได้ประสบการณ์กันไปทั่วหน้า โอ้โห รู้อย่างนี้เป็นโจรมานานแล้วฮะ โอเคครับได้ของกันครบเรียบร้อยขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วพบกันใหม่ในภารกิจหน้าของ Payday ทู ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ